ไปสำรวจตลาดของป่าในช่วงนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมที่จังหวัดพะเยาครับถ้าพูดถึงช่วงฤดูกาลแบบนี้เนี่ยฝนตกปรอยๆมีความชื้นความร้อนพอเหมาะสมนะครับเห็ดก็จะงอกเงยออกมากันมากทีเดียวแต่ว่ามีเห็ดอย่างหนึ่งกินได้ปีละครั้งเองเท่านั้นนะครับ
ค่ะเห็ดที่ว่านี้ก็คือเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบค่ะซึ่งวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราก็เดินตามชาวบ้านค่ะไปเก็บเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบอยู่ในพื้นที่ป่าชุมชนค่ะแล้วก็บอกมานะคะว่าเห็ดในปีนี้ขายได้ราคาดีค่ะกิโลกรัมหนึ่งก็ ห้าถึงหกร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่มีฝนตกลงมาในพื้นที่ค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นสัญญาณของชาวบ้านค่ะในการที่จะเข้าป่าไปหาเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบค่ะและผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ตามชาวบ้านอยู่ที่ตำบลบ้านตั้มตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเข้าไปหาเห็ดกันค่ะ สำหรับเห็ดชนิดนี้นะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นเห็ดที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่มีฝนตกลงมาค่ะหลังจากนั้นค่ะประมาณสัก สองถึงสาม วันก็จะเป็นโอกาสที่ชาวบ้านเข้าไปหาเห็ดวิธีการหาเห็ดนะคะชาวบ้านเขาก็จะสังเกตตามผิวดินค่ะคุณผู้ชมคะว่าถ้าหากว่ามีรอยปริรอยแยกแล้วก็มีผิวนูนขึ้นมานั่นแสดงว่าเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบก็เจริญเติบโตงอกขึ้นมาแล้วค่ะซึ่งชาวบ้านก็จะเก็บกันได้ง่ายๆเลยค่ะผิวหนึ่งหรือว่าหลุมหนึ่งนะคะบางทีค่ะมีเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบมากถึงสิบดอกเลยด้วยกันค่ะ
ครับค่อยๆเดินเท้ากันไปเรื่อยๆแบบนี้และช่วงนี้การที่มีฝนตกลงมามีประโยชน์อย่างหนึ่งคือฝนเนี่ยมันจะไปชะล้างผิวหน้าดินออกก็เลยมองเห็นเห็ดถอบหรือว่าเห็ดเผาะได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนการออกไปหาเห็ดแบบนี้ชาวบ้านบางครอบครัวคุณผู้ชมเขาเข้าไปในป่ากันตั้งแต่ตีสามแล้วก็เก็บเดินหาลากยาวกันไปจนถึงสักประมาณบ่ายโมงก็กลับบ้านได้ครับวันวันหนึ่งบางครอบครัวหาได้เยอะ สามถึงสี่ กิโลกรัมก็มีส่วนบรรยากาศที่ตลาดสดนะครับที่เรียกว่าตลาดตลาดสดพะเยาอาเขตตอนนี้มีร้านที่เขาขายเห็ดแบบนี้ประมาณสักสิบร้านได้ก่อนหน้านี้ไปรับซื้อเห็ดจากนอกพื้นที่แต่ว่าราคายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอตอนนี้เห็ดในพื้นที่ออกเองแล้วนะครับก็เอามาขายได้ราคาดีสตาร์ทเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทต่อกิโลกรัมขึ้นไปเลยครับ
ถ้าจำไม่ผิดสมัยที่พี่ยังเป็นเด็กเมื่อหลายสิบปีก่อนนะเห็ดป่าเนี่ยจะขายกันกิโลกรัมละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทค่ะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับเนื้อหมูกิโลกรัมละ
โอ้ยครับ
หกสิบถึงแปดสิบ บาทค่ะแต่ในปัจจุบันนะราคาเนื้อหมูส่วนที่แพงที่สุดเนี่ยสองร้อยห้าสิบ บาทนะต่อกิโลกรัมแต่สำหรับเห็ดป่าค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ราคาขยับขึ้นไป
ครับ
ห้าถึงหกร้อย บาทนั่นก็แสดงให้เห็นนะคะว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของราคาของป่าโดยเฉพาะเห็ดเนี่ยสูงกว่าเนื้อสัตว์ซะอีกค่ะ